ทีมที่ผ่านเข้ารอบจากอเมริกาใต้มีทั้งหมดสี่ทีมครับ หลุดไปทีมหนึ่ง เสียโควต้าให้แก่เอเชียของเรา สี่ทีมนี้ประกอบไปด้วยครับ อาร์เจนตินา บราซิล เอกวาดอร์ และก็อุรุกวัย บราซิลแชมป์หลายสมัยครับ ตัวเต็งอีกหนึ่งทีม อาร์เจนตินาอดีตแชมป์โลก นำโดยเมสซี่ อุรุกวัย อดีตแชมป์โลกเหมือนกัน อเมริกาใต้น่าจะเป็นทีมที่จะไปแย่งแชมป์โลกกับทีมจากยุโรป น่าจะมันครับ มาน้อยแต่มาด้วยคุณภาพครับ ทีมจากอเมริกาใต้ ติดตามรอชมได้เลยครับ